สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องนกครับผม สมาชิก <laughs> ไอ้หลวงมุกอยู่ในช่วง สมาชิกลานแสดงของเราตายไปหนึ่งตัวครับผม นี่ ตายแล้ว
เดี๋ยวไป
เอามา เดี๋ยวเอาไปฝัง โอ้ มีอยู่สามตัว
จีเลย จีเลย
โอ้ยหนู ตกมาจากทางนี้ครับพี่น้อง นี่ ตกมาจากเทิงครับ บ่ซูมบ่ได้วะ ซูมบ่ได้ติ คือเป็นจังซี่ โอ้ นี่ครับ ดู รังอยู่นี่ครับ ตกมาตรงนี้ ตกมาตรงนี้ตายไปตัวหนึ่งครับ ตายตัวนี้ เหลือสองตัว ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ ตัวนี้ล่อแร่แล้วครับนี่ ตัวนี้อาการล่อแร่อยู่ครับ อาการคือสิบ่ยั่งครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ครับบ่ยั่งแล้วครับผม ตายแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ครับเป็นตัวหล่าเขา อันนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ หิวแล้วครับนี่ หิว หิว เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง อันนี้ครับน่าจะไม่รอด โอ้ เดี๋ยวไปซื้อไข่มดแดงให้กิน โอ้ ลำบากอีกแล้วบัดนี้ เอา เลี้ยงช้างไปนำ เลี้ยงนกไปนำ เลี้ยงช้างไปด้วย เลี้ยงนกไปด้วยครับ ตัวนี้น่าจะไม่รอดนะครับนี่ตัวนี้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ เป่าดากบ่ เป่าดากก็บ่ฟื้นนะครับพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว อันนี้ตัวนี้แข็งแล้ว นี่ต้องไปฝังแล้วไปทิ้งนะ ตัวนี้ครับต้องเลี้ยงดู โอ้ย ตัวนี้ก็คือสิบ่ยั่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย คือสิบ่รอดแล้วครับนี่ ดูคอพับแล้วครับผม คอพับแล้ว โอ้ยเนาะ เอา จั่งใดบัดนี้ โอ้ย มันตัวผอม สงสัยว่าแม่มันตายหรือเปล่าครับนี่ ตัวผอมๆ ครับ แม่น่าจะตายครับ แม่น่าจะตาย น่าจะตายนะ น่าจะตายแล้วแหละแม่ มันไม่ดิ้นตกจากไอ้นั่นหรอกครับ จากรังมันหรอกครับ รังก็ทำอยู่ตรงนี้อะ อยู่ตรงมุมลานแสดงของเราครับนี่ มุมนี้เลยครับนี่ มุมทางด้านทิศตะวันออกครับผม ทำตรงนี้ นี่ก็คือลานแสดงของเรา นู่นก็คือเฮียหมูกำลังกวาดอยู่ครับ โอ้ย นกก็ทำรังในลานแสดงเรามันมีแค่นกกระจิบมานกกระจิบกับนกเอี้ยง ส่วนนกพิราบ นกพิราบไม่ค่อยมาทำรังแถวลานแสดงครับ จะทำรังอยู่หลังอาคารหลังขาวนู่น นี่ รังนี้ข้างบน บนหลังคาเนี่ย <laughs> พังหมดแล้วครับผม มีแต่ขี้ มีแต่ขี้นกพิราบครับผม เอา บัดนี้ก็มาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาช่วยกันดูแลเด้อ สมาชิกลานแสดงของเราสามตัว ในสามตัวตายไปหนึ่งตัว รอดแร่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รอดหนึ่งตัวครับ ตัวนี้น่าจะรอดอยู่นะ โอ้ นี่ อันนี้น่าจะรอดอยู่ ตัวนู้นทำใจเลยครับ ตัวนู้นทำใจเลย คงจะไม่รอดแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะเลี้ยงตัวนี้แหละครับผม เลี้ยงอยู่ที่ลานแสดงนี่แหละ อ่ะ โตไปก็ตัวใครตัวมันครับ ขอให้โต เดี๋ยวไป โอ้ยเนาะ เอา ซอยๆ กันครับพี่น้องเอ้ย สมาชิกลานแสดงของเรา นี่อยู่ในลานแสดงก็คือสมาชิกของเรานั่นแหละครับ อยู่ในลานแสดงก็คือสมาชิกของเรา สมาชิกเราตายไปหนึ่งตัวแล้ว สองตัวแล้ว โอ้ น่าจะไม่รอดแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ยเนาะ อ่ะ มาซอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยดูแลกันนะครับ <laughs> เสียงนก เสียงนกมันก็ร้องอยู่ เอา เพื่อนก็ตายไปแล้ว น้องก็ตายไปสองตัวแล้ว อันนี้น่าจะเป็นพี่ครับ พี่ น้องคนกลาง ก็น้องคนเล็กนะครับ นี่ โอ้ หิว หิว ไอ้เหี้ยหมูฝากเนี่ยเด้อ นู่นน่าจะเป็นแม่มันลุงหมูนู่น เป็นแม่ไอ้บอกนี่ แม่มันบินไปแถวนู่นบ่ ตายแล้วครับ ตายแล้วเรียบร้อย อ๋อ สองตัวแข็งแล้ว ตัวนี้แข็งแล้ว โอ้ หมดเจาะเลยครับพี่น้อง ตัวนี้รอดอยู่ครับ อ้าว เลี้ยงตัวเดียว โอ้ย โนลาเอ้ย โอ้ โนลาเอ้ย โอ้ ไป ไปพี่น้อง ซอยเบิ่งกันเด้อครับ เอ้ย ครับ ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ ครับ สวัสดีครับผม อ่ะ ไป ไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวสิป้อนไข่มดแดงนะครับ ไป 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 ตัวเดียว อันนี้ตายแล้ว บ่เหลือ ตายแล้ว แข็งเป๊กเลย ไป น่าจะตายตอนเช้า ช่วงเช้าตกลงมาเนี่ย